Wild Hogs สี่เก๋าซิ่งลืมแก่ เรื่องราวของคนแก่สี่คนที่อยากลองขี่มอไซค์ทางไกล สะสมระยะทางให้ครบ สองพัน ไมล์ พวกลุงแกจะทำสำเร็จไหม และมีการผจญภัยแบบไหนรออยู่บ้าง ถ้าทุกคนพร้อมแล้วไปฟังสปอยพร้อมกันเลยค่ะอ้อก่อนการรับชมอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ Lady Spoil ด้วยนะคะ แก๊งมอไซค์วัยทองสี่คน ซึ่งประกอบไปด้วยลุงดักหมอรับจัดฟัน ลุงบ๊อบบี้เจ้าหน้าที่ดูดซ่วม ลุงดัดลี่โปรแกรมเมอร์ขี้หลี และคนสุดท้ายลุงวูดดี้นักธุรกิจถังแตก ทั้งสี่คนนี้มีชื่อแก๊งว่าเขี้ยวตัน มีสัญลักษณ์เป็นรูปหมูป่าที่ด้านหลังเสื้อแจ็คเก็ต และในทุกๆสัปดาห์จะมีการนัดมานั่งเมาส์มอยกันตามร้านชาบู ร้านหมูกระทะ ซึ่งในครั้งเนี้ยลุงวูดดี้แกเสนอให้เพื่อนๆออกผจญภัย สะสมเลขไมล์ให้ครบ สองพัน ไมล์ค่ะ ขอแค่มีมอไซค์และถนน โดยเน้นอิสระ อยากทำอะไรก็ทำ ใครมีลูกมีเมียก็ไปเคลียร์กันมาให้เรียบร้อย ทำตัวเองให้ว่างเข้าไว้ ทริปนี้ต้องขี่กันยาวค่ะ พอถึงวันนัดรวมตัว พวกลุงแกก็คงคอนเซปต์ที่ว่าเน้นอิสระ ปามือถือทิ้งกันเป็นว่าเล่น หลังจากนั้นก็ออกเดินทางเริ่มผจญภัยค่ะ เป็นการขี่มอไซค์ทางไกลครั้งแรกของแก๊งนี้ พวกลุงแกดูมีความสุขกันมากนะคะ เหมือนอัดอั้น ขี่ชมนกชมไม้กันไปเรื่อย มีแอบชมสาวบ้าง ขี่ลุยฝน ตากฝน ขี่กันมาไกลจนมืดค่ำก็หาที่พักตั้งแคมป์ไว้นอนคืนนี้กันค่ะ พอเริ่มหิวลุงดักแกก็อาสาย่างมัชเมลโล่ และไอชิ้นแรกน่ะมันไหม้ แกก็โยนทิ้งไปด้านหลัง ไม่เป็นไรย่างเอาใหม่ ไม่ได้ดูเลยค่ะ ว่ามันไปโดนเต็นท์ คืนนี้เต็นท์ได้หายไปแล้ว พวกแกก็เลยต้องนอน open air อัดกันยันเช้านี่แหละค่ะ แต่เนื่องจากพวกลุงแกขี่กันมาไกลมากนะคะ พอเริ่มรู้สึกตัวก็เลยเริ่มบ่นแบบงัวเงียว่า โอ๊ย เจ็บตูด เจ็บก้น ไม่เคยค่อมนานขนาดนี้มาก่อน โดยไม่ได้สังเกตกันเลยนะคะว่ามีตำรวจคนนึงเนี่ยเขาได้ยิน และเขาคิดว่าพวกลุงแกน่ะเล่นเซ็กหมู่กันค่ะ อาจถั่วดำกันทางประตูหลัง แต่คนเนี้ยแกเป็นเกย์นะคะ ฟังแล้วอยากจะร่วมวงด้วย ไม่งั้นแกจะยัดข้อหาให้สักสี่กระทงค่ะ แก๊งลุงก็พยายามอธิบายไป พี่แกก็ไม่ฟัง ลุงดัดนี่เลยลุกขึ้นยืนโชว์ไข่ไซส์ใหญ่ให้ดู พี่ตำรวจแกก็ร้อง โอ้ว้าว และทุกข้อหาก็หายหมดเลยค่ะ เพราะแกเห็นแล้วพอใจขนาดใหญ่เท่ากัน ก่อนแกจะยกนิ้วให้แล้วก็จากไป จากนั้นแก๊งลุงก็เดินทางต่อ ขี่กันมาอีกไกล ผ่านทางช่องเขาข้ามสะพานกันมาอีกหลายร้อยไมล์ จนมาถึงบ่อลูกรังข้างทาง พวกแกก็ตกลงแวะพักเล่นน้ำกันค่ะ และอีตาลุงดัดลี่เนี่ย แกก็กระโดดลงน้ำเป็นคนสุดท้าย แล้วแกไม่ได้ใส่อะไรเลย คนที่ลงไปก่อนเนี่ยเขาใส่กางเกงในกันหมดนะคะ แต่ทริปเนี้ยเห็นว่าอิสระ ลองปล่อยแกกันหน่อยสุดท้ายก็เอานะ ถอดก็ถอด หลังจากนั้นไม่กี่วิก็มีครอบครัวหนึ่งเขาก็จะมาเล่นน้ำเหมือนกัน พวกลุงแกเห็นแล้วก็ตกใจไม่อยากให้เล่นหรอกค่ะ เหลือไปเห็นมีเด็กเยอะก็เลยบอกว่าให้พาลูกไปเล่นด้านโน้นสิ เพราะตรงเนี้ยมันลึกคนพ่อเขาก็บอกว่าไม่เป็นไร ลูกชอบดำน้ำดำเก่งซะด้วยแก๊งลุงเห็นท่าไม่ค่อยดีมุกนี้ไม่ได้ผลเลยเล่นมุกใหม่ตรงนี้กุ้งมันเยอะระวังโดนกุ้งตอดไข่นะคนพ่อพอได้ฟังก็ยิ่งตื่นเต้นค่ะจะจับโชว์ลูกๆพอดำลงไปเท่านั้นแหละค่ะเกมเลยเจอปืนใหญ่อาร์เซนอลทีนี้คนพ่อเขาก็บอกให้ลูกๆขึ้นจากน้ำอย่างแรงเลยค่ะขอย้ำนะคะว่าอย่างแรงและไปหาที่อื่นเล่นกันคนแม่เขาก็งงอะไรวะเพิ่งมาเองพอเหลือไปเห็นเศษซากกางเกงในเท่านั้นล่ะค่ะบอกให้ลูกๆเชื่อพ่อทันทีพอครอบครัวนี้จากไปพี่ตำรวจเกย์คนเดิมก็ปรากฏตัวขึ้นพร้อมกับชุดวันเกิดและชวนแก๊งลุงเล่นมวยปล้ำพวกลุงแกเห็นก็ตกใจนะคะมาไม่ให้ซุ้มให้เสียงเห็นแล้วก็เสียวก้นแต่ก็ยังใจเย็นหลอกให้ปิดตาเล่นซ่อนหาก่อนจะรีบชิ่งหนีขี่มอไซค์ออกไปอย่างไวค่ะบิดตูดบานลอดกันมาได้แล้วก็ขี่ไปอีกหลายร้อยไมล์แวะเยี่ยวไปทุกๆยี่สิบนาทีตามอายุค่ะรอบนี้ก็เลยขี่กันยาวๆผ่านเมืองมิสซูรีลากกันยาวไปจนถึงนิวเม็กซิโกบิดกันจนตัวแข็งระหว่างทางเลยแวะพักที่บาร์แห่งหนึ่งซึ่งก่อนเข้าบาร์ก็เจอมอไซค์ฮาร์เลย์รุ่นหายากคันหนึ่งค่ะทุกคนก็ชมว่าสวยหลังจากนั้นก็เข้าไปด้านในพวกข้างในเห็นเนี่ยก็หันมามองแก๊งลุงกันหมดเพราะไม่คุ้นหน้าแต่พวกแกก็ไม่ได้สนใจอะไรไปหาที่นั่งดีกว่าจากนั้นก็มีเจ้าถิ่นเข้ามาหาเรื่องพวกลุงแกโดยไอ้พวกเนี้ยมีชื่อว่าแก๊งเดลเฟโกสและหัวโจกเนี่ยชื่อว่าแจ็คค่ะสถานการณ์ไม่ค่อยดีลุงดัดลี่แกก็เอ่ยปากชมมอไซค์คันฮาเล่ที่จอดอยู่หน้าร้านว่าสวยดีคันนี้ของใครแจ็คก็เลยบอกว่าของมันเองอยากเอามาแลกกันหรือเปล่าเพื่อนๆเคี่ยวตันเนี่ยก็เริ่มทะแม่งทะแม่งแบบว่าเหมือนจะมีงานเข้าแต่ลุงดัดลี่แกเอาค่ะแกอยากได้ก็เลยพากันออกมาหน้าร้านแกก็ไปขึ้นขี่มอไซค์คันฮาเล่เลยค่ะไอ้แจ็คมันก็เริ่มขี้โกงบอกคันนั้นน่ะไม่ใช่ของมันของมันน่ะคันนี้เศษเหล็กสีแดงๆนี่แหละคือมันคิดจะแกล้งพวกลุงตั้งแต่แรกแล้วค่ะมันไม่ชอบพวกสิงมอไซค์ตัวปลอมที่ใส่ชุดหนังและทำเป็นตั้งแก๊งคือหมั่นไส้แหละค่ะเหม็นขี้หน้าโดยในตอนเนี้ยแจ็คมันก็พูดถึงนักซิ่งคนหนึ่งที่มีชื่อว่าเบลดค่ะเบลดเนี่ยคือสิงมอไซค์ตัวจริงเขาเปิดบาร์นี้ให้ขาซิ่งและเป็นคนตั้งแก๊งเดลเฟโกสที่แจ็คมันเป็นหัวหน้าอยู่ตอนนี้ล่ะค่ะยืนเถียงกันพักใหญ่สุดท้ายแจ็คมันก็ไล่พวกลุงให้กลับบ้านไปเลี้ยงหลานซะซึ่งตอนเนี้ยรถของลุงดัดลี่เป็นของมันแล้วตามที่ตกลงกันไว้ตัดฉากมาอีกทีลุงดัดลี่ก็ต้องนั่งพ่วงข้างซาเล้งเป็นรถไอติมวอลไปกับคนอื่นเขาค่ะโดยในตอนนี้ลุงวูดดี้แกหงุดหงิดและไม่พอใจที่สุดในกลุ่มแล้วค่ะแกบอกว่าแกเป็นคนชวนมาทริปนี้แล้วขี่ไปแบบเนี้ยมันดูทุเรศอะกว่าจะจบทริปอายชาวบ้านเขาตายเพื่อนๆก็เสนอให้โทรแจ้งตำรวจแต่ว่ามือถือเนี่ยปาทิ้งกันไปหมดแล้วค่ะลุงวูดดี้แกก็เลยอาสาจะเดินไปเอารถคืนเองค่ะแกก็ย่องบุกเดี่ยวไปแอบส่องแบบลับๆเห็นพวกนั้นกำลังม่วนอยู่กับการกินเหล้าตีสนุกแกก็มองไปที่มอไซค์ของลุงดัดลี่ซึ่งรถยังอยู่ดีแถมมีกุญแจเสียบคาไว้ด้วยซึ่งตอนเนี้ยแกจะชิงรถกลับไปเลยก็ได้นะคะแต่แก มีแผนค่ะกะจะไม่ให้ไล่ตามได้แกก็เลยควักครีมออกมาไล่ตัดสายน้ำมันมอไซค์ไปหลายคันก่อนจะชิงรถคืนออกมาเงียบๆพอมาถึงเพื่อนก็งงสิคะทำได้ไงใช้ไม้ไหนลุงวูดดี้แกก็โม้โกหกให้ฟังเลยค่ะว่าแกเล่นบททนายเอารถคืนมาซะโดยดีและถ้ามาแหยมกับแก๊งเขี้ยวตันอีกแล้วก็แกจะฟ้องศาลโลกให้หมดตูดไปถึงรุ่นลูกเลยค่ะเพื่อนๆก็เฮกันใหญ่หลังได้ฟังเรื่องขี้โม้ไปพวกลุงแกก็ขี่วนกลับไปผ่านบาร์อีกรอบเพื่อไปเย้ยค่ะเอาคืนบ้างพวกที่บาร์ได้ยินเสียงมอไซค์มาไกลๆก็กรูกันออกมาหน้าบาร์แล้วก็ยืนดูกันแบบงงๆค่ะโดนชิงรถคืนแถมโดนเย้ยถึงถิ่นยอมไม่ได้แจ็คมันโกรธจัดเลยจัดลูกน้องให้ออกไล่ล่าทันทีโดยไม่รู้ตัวกันเลยค่ะว่าสายน้ำมันรถน่ะมันถูกตัดไปหลายคันคันไหนบ้างก็ไม่รู้แล้วก็เป็นไปตามแผนขี่ไปยังไม่ทันพ้นหน้าบาร์เลยค่ะมอไซค์ก็ดับพวกก็งงเฮ้ยรถเป็นหยังวะบุหรี่ที่ดูดอยู่มันก็ตกลงมาใส่น้ำมันค่ะไฟก็ไหม้ลามไปใหญ่ถึงกับระเบิดบาร์กันเลยทีเดียวแต่ลุงวูดดี้ที่ขี่หลังท้ายแกก็เห็นนะคะว่าบาร์มันระเบิดคือแกไม่ได้ตั้งใจจะให้มันระเบิดขนาดนั้นค่ะแต่งานแกดีเกินคาดซึ่งในตอนเนี้ยมีแกคนเดียวนะคะที่รู้เรื่องนี้แกก็รีบเบิ่งไปบอกเพื่อนๆที่กำลังเติมน้ำมันกันอยู่ให้ไปเติมเอาปั๊มหน้าก็ได้ถนนสายลมสิ่งมอไซค์อะไรของแกไปเรื่อยแกก็พูดแบบลุกลี้ลุกลนปนกลบเกลื่อนนะคะแล้วก็บิดมอไซค์ออกไปอย่างแรงเพื่อนๆก็กลัวเดี๋ยวตามไม่ทันปั๊มหน้าก็ได้และตรงนั้นมันมีป้ายป้ายหนึ่งแต่มันมีรถบังอยู่ป้ายมันเขียนว่าปั๊มหน้าอีกสองร้อยไมล์ตัดฉากมาอีกทีก็ตามคาดละค่ะเดินเข็นมอไซค์กันทุกคนสภาพแบบจะไปแหล่ไม่ไปแหล่อยู่แล้วค่ะถ้าเกิดพวกแกเป็นลมตายกันตรงเนี้ยรถอีแรงนี่รอแดกได้เลยเข็นรถกันมาอีกพักใหญ่ก็เจอป้ายที่บอกว่าอีกหนึ่งไมล์มีเมืองเล็กๆอยู่มีร้านเบียร์ด้วยค่ะรอดแล้วพอมาถึงเมืองนี้พวกลุงแกก็รีบกรูเข้าไปหาน้ำหาท่ากินอย่างแรงเข้าร้านไปแบบเหมือนไม่ใช่ลูกค้าค่ะเหมือนไปป่วนไปก่อกวนเขามากกว่าเจ้าของร้านกับพนักงานก็ซุบซิบกันว่าพวกนี้เพิ่งมาไปมากันอีกแล้วเหรอคือเมืองนี้เนี่ยมีแก๊งเดลเฟโกสมาคอยเก็บค่าคุ้มครองอยู่ทุกๆเดือนค่ะสักพักก็มีนายอำเภอเข้ามาคุยจนรู้ว่าพวกลุงแกไม่ใช่พวกเดียวกันเมื่อตะกี้ที่ป่วนไปคือหิวค่ะลุงวูดดี้แกก็ถามหาแต่ปั๊มแกจะรีบหนีแต่ปั๊มปิดค่ะเปิดพรุ่งนี้นายอำเภอก็เลยชวนพวกลุงค้างที่นี่สักคืนซึ่งเย็นเนี้ยมันมีงานวัดอยู่ใกล้ๆด้วยค่ะตัดฉากมาที่แก๊งเดลเฟโกสค่ะแจ็คอะสั่งให้ลูกน้องแยกย้ายกันตามหาใครเจอแล้วให้โทรบอกมันด้วยมันจะเล่นงานพวกลุงให้ได้แค้นจัดกลับมาที่พวกลุงค่ะพอตกเย็นทุกคนก็ไปเที่ยวงานวัดแยกย้ายกันไปเล่นปลากระป๋องบ้างจีบสาวบ้างมีแค่คนเดียวค่ะที่อยากจะไปอาบน้ำปิดประตูนอนใส่กลอนให้มิดชิดไม่ต้องบอกก็รู้นะคะว่าคนไหน นายอำเภอเห็นเครียดก็เลยพาไปเล่นเกมตบกระทิงค่ะกฎก็ง่ายๆไม่ให้มันขวิดตายอะค่ะแก๊งลุงเห็นก็เกี่ยงกันเล่นเพราะทีแรกนึกว่าเป็นแข่งกินเหล้าหรือตบไก่ตบจูบไม่นึกว่ามันจะเสี่ยงขนาดนี้ลุงวูดดี้แกรำคาญเลยอาสาออกไปเล่นเป็นคนแรกตบไปหนึ่งป้าบแกก็รีบโกยแนบรอดค่ะคิวต่อไปเป็นลุงดักแกก็ย่องเข้าไปเงียบๆตอนนั้นนายอำเภอก็เอ่ยปากขึ้นมาว่าไม่เคยเห็นใครรอดเกินสองครั้งเลยสักคนคือการตบครั้งแรกเนี่ยแค่ให้มันตื่นซึ่งตอนเนี้ยมันตื่นแล้วค่ะต่อไปนะของจริงเพื่อนๆได้ฟังงั้นก็รีบเตือนลุงดักแต่ไม่ทันแล้วค่ะถึงตัวกระทิงแล้วแกก็ตีดังเพี้ยแล้วก็รีบจำอ้าวแต่อีกระทิงมันหันมาวิ่งไล่โดนขวิดเสยขึ้นไปลอยยังก็บินได้แต่แกยังไม่ตายนะคะพอตกค่ำก็มีลูกน้องแจ็คเข้ามาตามล่าแก๊งลุงในงานซึ่งมันก็พบเป้าหมายและได้โทรไปรายงานตามคำสั่งค่ะแจ็คมันก็ดีใจสั่งให้เฝ้าไว้แต่ห้ามแตะต้องเดี๋ยวมันจะเป็นคนลงมือเองในงานลูกน้องแจ็คมันก็ก่อกวนป่วนชาวบ้านเขาไปทั่วแก๊งลุงเห็นก็อยากเข้าไปช่วยซึ่งรอบเนี้ยลุงบ๊อบบี้แกอาสาเข้าไปเล่นมาทนายเองค่ะลุงวูดดี้แกก็ห้ามไว้แต่ห้ามไม่อยู่ลุงบ๊อบบี้แกเดินเข้าไปสาดน้ำบีบซอสเตะพาหมากลูกน้องแจ็คนี่มันก็โกรธอยากจะสวนนวดกลับไปบ้างแต่แจ็คมันสั่งไว้ว่าห้ามยุ่งชาวเมืองที่เห็นวีรกรรมนั้นก็ดีใจกันยกใหญ่แถมเลี้ยงฉลองให้พวกลุงอีกคืนนั้นทุกคนเฮฮายกเว้นลุงวูดดี้ค่ะแกแอบร้องไห้อยู่คนเดียวพอมาถึงตอนเช้าหลังเติมน้ำมันเสร็จลุงวูดดี้แกก็จะให้เพื่อนๆรีบออกจากเมืองทันทีค่ะแกทำตัวกระวนกระวายเพราะได้ยินเสียงมอไซค์มาไกลๆเหมือนจะมากันเป็นขโยงซะด้วยใช่แล้วค่ะแก๊งเดลเฟโกได้มาถึงเมืองนี้แล้วลุงวูดดี้แกก็ลากเพื่อนๆเข้าไปแอบเพื่อนก็งงว่าต้องแอบทำไมเคลียร์กันไปทั้งสองรอบแล้วนี่ลุงวูดดี้แกก็สารภาพค่ะว่าตอนนั้นแกโม้แกแอบตัดสายน้ำมันรถพวกนั้นจนทำให้บาร์มันระเบิดพวกแจ็คมันก็ประกาศเลยค่ะว่ามันอะล้อมเมืองไว้หมดแล้วให้แก๊งลุงออกมาซะตอนนั้นนายอำเภอก็เหมือนจะเข้ามาเจรจานะคะแต่นับจำนวนขาแล้วไม่เอาดีกว่าจากนั้นพวกลุงก็เข้ามาหลบในบ้านเจ้าของร้านพวกนายอำเภอชิงเข้ามาหลบอยู่ก่อนแล้วค่ะพวกลุงลุงแกก็ว่าเป็นนายอำเภอทำไมไม่ออกไปเคลียร์คือการเป็นนายอำเภอที่เนี่ยแค่จบคอร์สอบรมในอินเทอร์เน็ตก็เป็นได้แล้วค่ะพอได้ฟังแบบนั้นทุกคนก็เลยตกลงกันว่างั้นหลบอยู่ในนี้แหละดีและลุงดัดลี่แกเห็นพึ่งพาใครไม่ได้แกเลยตัดสินใจแอบไปเจรจาแต่สุดท้ายโดนจับค่ะไอ้แจ็คมันก็ออกมาประกาศเลยค่ะว่าพวกลุงอ่ะต้องจ่ายค่ากวนทีนมาสามแสนค่าสร้างบาร์ใหม่อีกสองล้านและมันก็เอาลุงดัดลี่ไปแขวนยังกับกุนเชียงค่ะในบ้านเห็นงั้นเขาก็ออกไปช่วยขี่มอไซค์ไปอย่างไวเบนความสนใจก่อนจะฝ่าเข้าไปในวงล้อมได้และกระโดดดึงตัวให้เชือกขาดลงมาเลยแต่เชือกมันไม่ขาดสิคะห้อยกันตรงเตงพวกนั้นมันเห็นก็ขำและถามว่าสนุกไหมทุกคนก็โดนจับไปกองรวมกันหมดแจ็คมันก็สั่งให้เผาร้านทันทีตอนนั้นลุงวูดดี้แกก็ยอมรับออกมาเองค่ะว่าแกเป็นคนตัดสายน้ำมันจับแกไว้แล้วปล่อยคนอื่นไป แต่แก๊งลุงก็เหลืออดแล้วค่ะ แจ็คมันก็จัดให้เริ่มปาร์ตี้นวดสปากันยกใหญ่ สุดท้ายโดนอัดหมอบกันทุกคนค่ะ จบยกที่หนึ่งแต่พวกลุงแกสปากันยังไม่ครบชั่วโมงค่ะ ลุกขึ้นมานวดกันต่อยกสองแบบถึงไหนถึงกัน และก็โดนนวดกันเพลินจนหลับจบยกที่สองแต่พวกลุงแกไม่ยอมจบนะคะ ฝืนลุกขึ้นยืนจะต่อยกที่สามแบบโซซัสโซเซเหมือนอยากจะดมยาดม แต่รอบนี้นายอำเภอและชาวเมืองมาขอร่วมวงสปาด้วยค่ะ เมื่อยกันทั้งเมือง แจ็คนี่มันก็ไม่กลัว แถมยืนหัวเราะอีก มันบอกไปเอาหุ่นไล่กาตามท้องนามาลุมด้วยก็ได้นะ ณ ตอนนั้นเองค่ะ มีชายแก่ปรากฏตัวขึ้น เขาก็คือเบดตำนานนักซิ่งตัวจริง ทุกคนเห็นก็นิ่งกันหมด แจ็คมันก็ฟ้องเบดเลยค่ะ ว่าพวกลุงลุงอ่ะทำบาร์ของเบดพัง แถมเป็นพวกสิงมอไซค์ตัวปลอม ขี่มอไซค์ไปวันๆ เบดได้ฟังก็ว่าเรื่องบาร์ไม่ใช่ปัญหา ได้เงินประกันเป็นสองเท่า ส่วนสี่คนงัดกับห้าสิบคนนี่ตัวปลอมยังไง มีแต่คนจริงทั้งนั้น จากนั้นเบดก็สั่งให้แก๊งเดลเฟโกทั้งหมดถอนตัว ทุกคนก็เชื่อฟังค่ะ เพราะว่าเบดเนี่ยคือพ่อของไอ้แจ็คก่อนแกจะขี่มอไซค์จากไป ตอนนี้เมืองนี้เป็นอิสระแล้วนะคะ นายอำเภอและชาวเมืองก็อยากให้พวกลุงอยู่ต่อ แต่ว่าพวกลุงอ่ะต้องออกไปซิ่งเก็บเลขไมล์กันต่อค่ะ ทั้งสี่ก็ได้ออกจากเมืองขี่มอไซค์มุ่งหน้าไปยังตะวันตก เดินทางกันมาเรื่อยๆ ผ่านภูเขาทุ่งหญ้ากันมาอีกหลายร้อยไมล์จนมาถึงเมืองชายหาดแห่งหนึ่ง ที่นี่ก็คือหาดแคลิฟอร์เนียค่ะ เป็นจุดที่เลขไมล์ครบ สองพัน ไมล์พอดีสำเร็จแล้วจบทริปกันที่นี่นะคะ จบแล้วนะคะสำหรับเรื่องสี่เก๋าซิ่งลืมแก่ คลิปหน้า Lady Spoil จะมาสปอยเรื่องอะไร อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะ